ห้า เคล็ดลับการใช้รูปภาพสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สไตล์ Xqme ครับ ก่อนที่จะพาไปดู ห้า เคล็ดลับที่ว่านี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดในเรื่องของการสร้างตัวตนหรือว่า personal Branding ที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะครับ คือเคสของคุณพิมรี่พายครับ ล่าสุดนี้ครับที่เขาขายสินค้าของเขาได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทในไลฟ์ของเขาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งสินค้าที่เขาขายเนี่ยก็เป็นเครื่องสำอางกล่องสุ่มนะครับ กล่องละ หนึ่งแสน บาท เขาสามารถขายได้ หนึ่งพัน ออเดอร์ หนึ่งพัน คำสั่งซื้อนะครับ โดยที่ลูกค้าที่ดูไลฟ์วันนั้นอยู่เนี่ยเขาไม่ได้เห็นเลยว่าสินค้าในกล่องมีอะไรบ้าง เพราะว่าคุณพิมรี่พายเนี่ยเขาไม่ได้เอาสินค้ามาตั้งวางให้ดูใช่ไหมครับ ลองนึกตัวอย่างเล่นๆนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้เราจะต้องซื้อบ้านหรือว่าซื้อรถเองเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องไปลองขับลองใช้นะฮะลองอยู่พวกนี้ใช่ไหมฮะแต่นี่คุณพิมรี่พายก็แค่พูดแบบเปล่าๆเขาก็ยังสามารถขายสินค้าได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาไว้ใจและเชื่อใจได้ฮะหรืออยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการซื้อของของคุณพิมรี่พายนะครับมันทำให้เราเห็นว่าการสร้างตัวตนหรือการ personal Branding มันมีความสำคัญมาก ถ้าแบรนด์คุณแข็ง คุณจะสามารถขายอะไรก็ได้ครับ มาดู ห้า เคล็ดลับในการใช้รูปภาพสำหรับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่คุณจะต้องไปถ่ายรูปสำหรับงาน commercial หรือว่ารูป profile รูป cover page หรือว่ารูปทำคอนเทนต์ที่เป็นรูปหลักๆของคุณครับ ผมขอแนะนำว่าคุณควรพักผ่อนให้เต็มที่ พักผ่อนให้มากพอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณนอนน้อย พักผ่อนน้อย และคุณต้องไปถ่ายรูปเนี่ย ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาดูรูปของคุณเนี่ย แววตาของคุณเนี่ยมันจะฟ้องทันทีเลยนะครับว่าคุณไม่มีพลังงานเอาเสียเลยครับ เคล็ดลับข้อที่สองนะครับ รูปภาพที่คุณใช้ในการสร้างตัวตน หรือว่าทำคอนเทนต์ต่างๆ ก็ตามนะครับ รูปภาพของคุณจะต้องสะท้อนตัวตนของคุณให้มากที่สุดนะฮะ และจะทำยังไงให้รูปภาพของคุณสามารถสะท้อนตัวตนได้ชัดเจนที่สุดนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็แค่ท่าโพสบุคลิกลักษณะชุดที่คุณสวมใส่อยู่ หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้สิ่งอื่นมาช่วยส่งเสริมบุคลิกของคุณเนี่ย คุณก็หาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องมาถือหรือว่ามาร่วมฉากด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าวันนี้คุณสร้างตัวตนเกี่ยวกับสายสุขภาพ ชุดกีฬาของคุณก็ต้องมาละนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายต่างๆ ก็ต้องมาอยู่เป็นพ็อปเสริมต่างๆ มันสามารถช่วยส่งเสริมบุคลิกลักษณะของคุณได้ครับ แต่ที่สำคัญในมุมของผมนะครับ ผมมองว่า inner ความเป็นธรรมชาติในตัวตนของคุณนั่นแหละครับ สามารถบ่งบอกบุคลิกลักษณะและตัวตนของคุณได้ชัดเจนที่สุดครับ เคล็ดลับข้อที่สามครับก็คือรอยยิ้มครับ การที่คุณมีรอยยิ้มบนรูปภาพของคุณครับ มันจะช่วยให้ดูสดใสและก็มีพลังงานบวกเพิ่มเข้ามาในรูปภาพนะครับ ใครเห็นก็อยากมองนะครับ เมื่อลองเทียบกับหน้าบึ้งต่างๆอะไรเงี้ย มันก็จะคนละ feeling ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นในเรื่องของรอยยิ้มครับเป็นพื้นฐานของการถ่ายรูปที่ดีนะฮะ ยกเว้นแต่ว่า การถ่ายรูปเพื่อไปใช้งานของคุณครั้งนั้นๆเนี่ยเอารูปไปทำคอนเทนต์หรือว่าไปใช้งานอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ถ่ายรูปให้เติมรอยยิ้มจาก inner ของเราเนี่ยเข้าไปด้วยครับมันจะสามารถส่งพลังบวกจากรอยยิ้มของคุณเนี่ยให้กับลูกค้าได้นะครับเคล็ดลับข้อที่สี่นะครับมันก็สืบเนื่องจากข้อก่อนก่อนหน้านะก็คือในเรื่องของท่าโพสครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ยไม่ได้เป็นนายแบบนางแบบยังโพสท่าอะไรไม่ค่อยเก่งยังโพสไม่ค่อยเป็นเวลาไปถ่ายรูปแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเกรงเกรงเวลาคนถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ครับว่าเรื่องจากการท่าโพสเนี่ยมันก็ต้องเป็นทักษะที่จะต้องฝึกฝนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าคุณไม่ชำนาญจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าลองหาช่างกล้องช่างภาพที่รู้ใจที่เคมีตรงกับคุณเนี่ยลองไปถ่ายรูปให้คุณนะครับหรือว่าคุณอาจจะหาเพื่อนของคุณเนี่ยมาร่วมวงในการถ่ายรูปครั้งนี้ด้วยและถ้าเกิดว่าคุณได้ช่างภาพที่เคมีตรงกับคุณหรือว่าใกล้กับคุณมันสามารถทำให้ลดกำแพงระหว่างการถ่ายรูปครั้งนี้แล้วคุณก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดด้วยครับเคล็ดลับข้อที่ห้านะครับก็คือการเลือกใช้รูปภาพ profile รูปภาพ cover page หรือว่ารูปภาพสำหรับทำคอนเทนต์ต่างๆในเพจของคุณหรือรูป profile ตามช่องทางต่างๆเช่น Facebook ไอ จี ไลน์ Twitter หรือว่า cover ของ YouTube ก็ตามครับที่มีคุณภาพที่เหมาะสมและก็สามารถดึงตัวตนของคุณได้มากที่สุดนะครับเวลาลูกค้าเขาเห็นโฆษณาของคุณและเขาอยากจะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จักคุณมาก่อนสิ่งแรกที่เขาจะต้องทำก็คือเข้าไปส่องเพจของคุณครับและถ้าเกิดว่าเพจของคุณเนี่ยไม่ได้มีความน่าเชื่อถือไม่ได้มีความเป็นมืออาชีพเฉพาะด้านที่คุณดูแลอยู่มันจะสามารถทำให้คุณเนี่ยเสียโอกาสที่จะได้ลูกค้าคนนั้นไปด้วยนะครับสำหรับห้าเคล็ดลับในการเลือกใช้รูปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สไตล์ Xqme ก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงก็อยากจะให้คุณน่ะลองนำไปปรับใช้แล้วก็มาบอกด้วยนะครับว่าหลังจากปรับใช้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างและถ้าเกิดว่าคุณดูถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณที่กำลังสร้างตัวตนเหมือนคุณอยู่ด้วยนะครับเราจะได้สร้าง personal Branding ไปพร้อมๆกันนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยอยากจะได้รูปภาพที่สะท้อนตัวตนของคุณมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูป profile รูป cover หรือว่ารูปทำคอนเทนต์หรือแม้แต่รูปหน้าปกคอร์สของคุณก็ลองทัก inbox มาคุยกันได้นะครับยินดีแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องนี้ครับสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับฝากกดติดตามเพจ Xqme ถ่ายรูปตัดวิดีโอโชว์คอนเทนต์ทางช่องทาง Facebook TikTok ไอ จี และ YouTube ด้วยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นแล้วสำหรับใครที่อยากจะให้ผมทำคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาอื่นๆสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมเน Xqme สวัสดีครับ